สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะคะ วันนี้เราจะไปฟุกุโอกะญี่ปุ่นกันค่ะในคืนนี้นะคะ flight ของเราออกประมาณตีหนึ่งสามสิบห้านะคะ แต่ว่าเคาน์เตอร์เช็คอินก็จะเปิดให้เช็คอินได้ล่วงหน้า สาม ชั่วโมงก่อนเวลาออกเดินทางนะคะ ก็สามารถที่จะมาก่อนเวลาได้เลย แล้วก็เคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยจะปิด หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเวลาออกเดินทางดังนั้นนะเผื่อเวลาดีๆนะคะ แต่ตอนนี้ประมาณยังไม่สี่ทุ่มครึ่งเลย ก็เคาน์เตอร์เช็คอินเปิดแล้วสามารถที่จะมาเช็คอินก่อนได้เลย ถ้ามาเร็วคนก็น้อยนะคะ แล้วคือถ้ามาช้าคนก็เยอะคิวก็ยาวและอีกอย่างคิวตมด้านในอ่ะก็ยาวด้วยสำหรับเคาน์เตอร์เช็คอินของ แอร์เอเชีย นะคะ มาที่อาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะคะ เป็นอาคารหนึ่ง Terminal หนึ่งนะคะ มาที่ประตู สอง ได้เลย แล้วเข้ามาก็จะเห็นเคาน์เตอร์ของ แอร์เอเชีย ก็สามารถที่จะมาเช็คอินเคาน์เตอร์ แอร์เอเชีย ได้เลย ก็จะมีป้ายติดอยู่ว่าเป็น flight เอฟ ดี เจ็ดสามหก นะคะ หรือว่าดูป้ายสีแดงๆ แอร์เอเชีย ก็จะเห็นได้เลย เห็นชัดมากๆนะคะ
มาที่ Terminal หนึ่ง ชั้น สาม ได้เลยนะคะ เข้ามาตรงประตู สอง ค่ะ แล้วจะเห็นเคาน์เตอร์แอร์เอเชียเช็คอิน row หนึ่ง แบบนี้เลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ เอากระเป๋าเข้ามาเช็คอิน ถ้าเกิดว่าของญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องมาเช็คอินที่เคาน์เตอร์อยู่ดีต่อให้เช็คอินในแอปมาแล้ว หรือว่าเช็คอินในเว็บมาแล้ว ก็จะต้องเช็คอินที่เคาน์เตอร์ เพราะว่าจะต้องตรวจพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็เช็ควัคซีนด้วย โดยผู้โดยสารเนี่ยจะต้องทำการโชว์วัคซีนนะคะ ซึ่งเป็นวัคซีนที่ ฉีดมาแล้วทั้งหมดต้องสามเข็มนะคะขึ้นไป แล้วก็แสดงวัคซีนในแอปหมอพร้อมให้กับพนักงานดูได้เลย แล้วหลังจากนั้นก็เอายื่นพาสปอร์ตนะคะ เอาแค่พาสปอร์ตเลยให้พนักงานให้ไปเช็คอินนะคะ คือเราไม่ต้องปริ้นตั๋วไม่ต้องอะไรมาก็ได้ สามารถเปิดแอปให้ดูเลย แต่จริงๆแล้วไม่ต้องไม่ต้องใช้ในแอปอะไรก็ตามต่อให้เช็คอินออนไลน์มาแล้วอะยังไงก็ต้องมา verify เขาเรียกว่าเรียกว่า verify passport หรือว่า verify เอกสารทั้งวัคซีนเนี่ยที่เคาน์เตอร์เช็คอินอยู่ดีนะคะ ดังนั้นก็ใช้แค่พาสปอร์ตเท่านั้น ไม่ต้องยื่นใบจอง ไม่ต้องยื่น booking ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น เราแค่เก็บไว้ส่วนตัวอาจจะปริ้นไว้เป็นหลักฐาน แต่ว่าก็ยื่นแค่พาสปอร์ตอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ หลังจากที่ยื่นพาสปอร์ตไปแล้วก็เราก็ต้องยกกระเป๋าค่ะ กระเป๋าลากของเราเนี่ยวางบนสายพานที่ชั่งน้ำหนักนะคะ เพราะว่าเราต้องเป็นคนยกเอง แล้วก็จะเช็คว่าน้ำหนักเกินไหม เกินกำหนดที่เราซื้อมาไหม น้ำหนักกระเป๋าเนี่ยต้องซื้อมาเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีบริการโหลดฟรี ซื้อตามน้ำหนักจ่ายตามราคาที่เราเออจองมาล่วงหน้าเลย ไม่แนะนำให้มาซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอิน หรือว่าซื้อที่เคาน์เตอร์ของแอร์เอเชียณวันเดินทางนะ เพราะว่าราคาแพงกว่าออนไลน์ สองถึงสาม เท่าราคาแบบแพงมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยควรจองมาออนไลน์ล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาโหลดที่เคาน์เตอร์เช็คอินได้เลยค่ะ
ยื่นพาสปอร์ตเสร็จแล้วก็ยกกระเป๋าขึ้นชั่งได้เลยนะคะ ระวังน้ำหนักเกินนะคะ แต่สามารถแชร์น้ำหนักกันได้ค่ะ จำกัดต่อคนไม่เกิน สี่สิบ กิโลกรัม แต่ว่าจำกัดต่อใบไม่เกิน สามสิบสอง กิโลนะคะ ดังนั้นถ้าซื้อน้ำหนักมา สี่สิบ โล ต้องแบ่งเป็น สอง ใบ สามสิบสอง โล หนึ่ง ใบ แล้วก็ แปด โล หนึ่ง ใบนะคะ ชั่งเสร็จแล้วก็ยกออกด้วยนะคะ
หลังจากที่เราโหลดกระเป๋าเสร็จแล้วเราเอ่อก็จะได้ boarding pass ใบนี้มานะคะ เราเขาก็จะแนบมาให้ในพาสปอร์ต ก็คือว่าเราก็เอากระเป๋าลากยกออกมา ไม่ได้ไปตามสายพานนะคะ เราต้องยกออกมาแยกต่างหาก เราก็เดินมาข้างๆค่ะ มันจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ เราต้องเอากระเป๋าอะยกแล้วก็เข้าผ่านเครื่องเอ็กซเรย์เพื่อที่จะเช็คว่ามีวัตถุอันตรายไหมนะคะ ในนั้นนะคะก็คือห้ามมี power bank power bank ต้องพกติดตัวขึ้นเครื่องนะคะ
มายกกระเป๋าผ่านเครื่องสแกนตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีวัตถุอันตรายกระเป๋าเราก็จะถูกส่งไปที่เครื่องบินค่ะ ตรงนี้ต้องยกเองนะคะ ไม่มีคนช่วยนะ
ก็พอหลังจากที่กระเป๋าผ่านสแกนเรียบร้อยแล้วเราก็เช็คว่าโอเคผ่านไม่มีวัตถุอันตรายไม่มีวัตถุที่แปลกปลอมก็สามารถที่จะมาที่ตรงนี้ได้เลยนะคะผ่านตรงตมก็จะมีการเช็คเอกสารพาสปอร์ต boarding pass ของเราแล้วก็ถึงจะผ่านไปตมหลังจากนี้ตรงนี้จะห้ามถ่ายบริเวณตมตรงนี้จะห้ามถ่ายนะคะมันมีทั้งแบบที่ผ่านช่องเคาน์เตอร์แล้วก็แบบที่เป็นเครื่องอัตโนมัตินะคะก็จริงๆก็วิธีการก็ไม่ยากสามารถทำตามขั้นตอนถ้าผ่านเครื่องอัตโนมัตินะคะทำตามขั้นตอนที่ระบบเขาบอกจะเป็นเสียงพูดแนะนำว่าจะต้องสแกนนิ้วต้องถ่ายรูปหน้าต้องอะไรต่างๆก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะจะมีให้สแกน boarding pass คิว อาร์ code ของ boarding pass ด้วยก็ทำตามขั้นตอนได้เลยไม่ยากค่ะเดี๋ยวตามไปดูข้างในกันนะคะ
ตอนนี้เราก็มานั่งรอกันอยู่หน้าเกตแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเป็นไฟล์ดึกนะคะ เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ในสนามบินใน terminal ก็เงียบมาก ไม่มีผู้ไม่มีคนเลย แล้วร้านต่างๆคือปิดหมดเลยนะคะ ดิวตี้ฟรีก็แบบมีของขายแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าที่สุวรรณภูมิ แล้วอีกอย่างก็คือของก็น้อยแล้วก็ปิดปรับปรุงในส่วนต่างๆ แล้วของ King Power ก็ไม่มีปิดปรับปรุงเช่นกัน ร้านอาหารก็ปิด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 หมดเลย มีแค่ Starbucks นะคะ แล้วก็มีเป็นร้านขายของเล็กๆน้อยๆ บริเวณหน้าเกตเท่านั้นเอง คือถ้าเกิดว่าใครหิวเนี่ยก็แนะนำว่าให้เตรียมรองท้องมาก่อน หรือว่าเอ่อจะเตรียมอาหารนะคะ ที่เป็นที่ไม่ใช่ของเหลวนะคะ ก็คือ มานั่งกินที่หน้าเกตรอได้นะคะ ด้วยความที่ว่าเรามาเผื่อเวลานานมากๆ เยอะมากๆเลยนะคะ หลายชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วทีเนี้ยก็ไม่มีอะไรทำ แต่ว่าก็พอมีที่ชาร์จแบตมองไปก็ตามเสาอะไรเองพอมีที่ชาร์จแบตมีรูที่เสียบปลั๊กชาร์จได้อยู่นะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้มีอะไรเดินเล่น ไม่ได้มีที่ให้ช้อปปิ้ง ไม่ได้มีร้านให้นั่ง Starbucks ก็เหมือนจะ ปิดแล้ว ใกล้จะปิดแล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือเงียบเหงามากเลย แล้วก็ นั่งรอไปเหงาๆ แต่ว่าข้อดีก็คือว่าไม่ต้องมาต่อคิว ไม่ต้องมานั่งรอลุ้นนะคะ ว่าแบบจะตกเครื่องหรือเปล่า เพราะว่าบางทีตม.ก็คิวยาว บางทีเอ็กซเรย์ก็คิวยาว พอเรามาตอนประมาณเนี้ยค่ะ สี่ห้าทุ่มก็คือคิวโล่งมากๆนะคะ ไม่มีคนเลยก็เดินสบายๆนะคะ เดินชิลๆ เอาเป็นว่าแบบเหมือนมานั่งพักดีกว่าจะได้ไม่ต้องรีบนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านขายของนะคะ ที่ว่าสามารถมารองท้องได้มีทั้งขนมปังทั้งแซนด์วิชแล้วก็ทั้งน้ำนะคะ ก็น้ำเปล่าก็มีตู้กดน้ำอยู่นะคะ น้ำเปล่าขวดหนึ่งประมาณ สี่สิบ บาทนะคะ ที่นี่ก็จะขายประมาณ ห้าสิบ บาท ข้าวกล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แซนด์วิชก็เป็นร้อยเหมือนกัน แต่ว่าตรงเนี้ยขายน้ำประมาณขวดละ ห้าสิบ บาท มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย มีพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วย ถ้วยหนึ่งก็ประมาณ แปดสิบ ประมาณนี้นะคะ ก็คือราคาจะค่อนข้างสูงหน่อยนะคะ ก็เป็นปกติมาตรฐานของในสนามบิน ขนาด เอ่อ พวก แมคโดนัลด์ ก็ประมาณ สองสามร้อย เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ราคานี้ก็จะราคาสูงหน่อย ก็คือถ้าใครมีขนมของว่าง ติดกระเป๋ามาก็สามารถเตรียมมาได้นะคะในนี้ แล้วก็ด้านในเดินตรงไปตรงนู้นก็จะมี Dairy Queen เช่นกันนะคะ ก็จะราคาที่อัพ คูณสองประมาณ แพงกว่าข้างนอกพอสมควรเลยก็ลองดูได้นะคะ
ตอนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งก็เริ่มเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เครื่องบินที่เราจะเดินทางไปฟุกุฟุกุโอกะวันนี้นะคะ เป็นเครื่องบิน Airbus สามสองหนึ่ง นะคะ มีที่นั่งประมาณ สี่สิบเอ็ด หรือ สี่สิบสอง แถวเนี่ยค่ะ จำไม่ได้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอ่อนอกนั้นน่ะ ตัวที่นั่งก็จะมีเอ่อที่เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วย แต่ก็จะชาร์จได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้ชาร์จได้เร็ว ไม่ได้ชาร์จได้เต็ม แค่แบบ แค่พอประคองได้ไม่ให้แบตหมดเป็นตัว ยู เอส บี เสียบเข้าไปได้นะคะ แต่ก็ เอ่อพอได้อยู่สำหรับฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ส่วนที่นั่งก็จะเป็น สาม แถว แล้วก็มี aisle ตรงกลาง ทางเดินตรงกลาง แล้วก็ สาม แถวจะเป็น สาม สาม นะคะ เหมือนกับ สามสองศูนย์ เลยนะคะ แต่ว่าจะมีประตูมี exit เยอะกว่าค่ะ แล้วก็ส่วนห้องน้ำมี สาม ห้องเท่ากันนะคะ หนึ่ง ห้องด้านหน้าจะกว้างหน่อย แล้วก็ สอง ห้องที่ด้านหลังท้ายเครื่องบินนะคะ ก็แนะนำว่าเอ่อให้เข้าตั้งแต่ที่หน้า gate ก่อนดีกว่า แล้วก็ระหว่าง flight เนี่ยก็เอ่อด้วยความที่ห้องน้ำน้อย แล้วก็อาจจะแคบนิดนึง ก็ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่สำหรับบางท่าน แล้วก็เป็น flight กลางคืนด้วยอาจจะลุกไปลุกมาลำบากนะคะ ดังนั้นก็เอ่อเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย กินน้ำกินท่าให้เรียบร้อย หน้าห้องน้ำที่หน้า gate ก็มีที่กดน้ำด้วย ก็ดื่มน้ำให้เรียบร้อย ใครมีขวดมาก็สามารถที่กรอกน้ำใส่ขวดแล้วก็ขึ้นไปกินบนเครื่องได้นะคะ ก็พร้อมที่จะขึ้นเครื่องแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะนอนหลับอ้อแล้วก็อย่าลืมเตรียมพาสปอร์ตกับ boarding pass ให้พนักงานที่หน้า gate แล้วก็ให้ลูกเรือที่หน้าเครื่องตรวจด้วยนะคะ อย่าเพิ่งรีบเก็บ boarding pass นะคะ เดี๋ยวลูกเรือก็จะช่วยแนะนำในการที่จะที่นั่งแล้วก็ที่เก็บสัมภาระค่ะ ส่วนสำหรับเรื่องที่นั่งนะคะ ก็เมื่อขึ้นเครื่องไปแล้วนะคะ ที่นั่ง A B C อยู่ขวามือนะคะ หันหน้าเข้าตัวเครื่องบิน ที่นั่ง A B C อยู่ด้านขวา D F อยู่ด้านซ้าย ที่นั่ง A และที่นั่ง F จะเป็นที่นั่งติดริมหน้าต่าง ที่นั่ง C กับ D จะอยู่ติดริมทางเดินนะคะ ก็นั่งให้ถูกนะคะส่วนที่เก็บของนะคะ กระเป๋าลากใบใหญ่เก็บขึ้นช่องเก็บของด้านบน ส่วนกระเป๋าสะพายใบเล็กๆนะคะ สามารถวางนอนสอดไว้ใต้ที่นั่งด้านหน้าได้ เผื่อว่าจะหยิบอะไรฉุกเฉินตอนกลางคืนดึกๆระหว่างไฟก็สามารถที่จะก้มหยิบของตรงใต้ที่นั่งได้เลยค่ะ แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเกิดเป็นกระเป๋าเป้ที่มีขนาดใหญ่เกินไปที่มันใส่ใต้ที่นั่งไม่ได้ก็ต้องเก็บข้างบนนะคะส่วนเรื่องโทรศัพท์มือถือขึ้นเครื่องไปแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนโหมดนะคะ มือถือให้เป็นโหมดเครื่องบิน แล้วก็โหมดเครื่องบินเนี่ยสามารถใช้ได้หลังจากเครื่องขึ้นไปแล้วนะคะ ช่วงระหว่างเครื่อง Take off landing นะ เครื่องขึ้นลงก็อย่าเพิ่งใช้งดใช้ก่อนนะคะ ทำตามคำแนะนำของลูกเรือด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของขนาดและน้ำหนักกระเป๋านะคะ ก็คือเดี๋ยวคลิปนี้บอกคร่าวๆก็คือประมาณว่าอนุญาตให้นำขึ้นเครื่องได้คนละสองใบไม่เกินเจ็ดกิโลกรัมนะคะ ก็คือสองใบเนี่ยหมายถึงว่าเป็นกระเป๋าสะพายใบเล็กของผู้หญิงใบเล็กๆหรือกระเป๋าโน้ตบุ๊กกระเป๋ากล้องแล้วส่วนอีกหนึ่งใบก็เป็นกระเป๋าลากหรือว่าเป็นกระเป๋ากระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าถือกระเป๋าหิ้วทั่วไปนะคะ ส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่องขนาดเรื่องอะไรต่างๆ ตามไปดูในคลิปอื่นในช่องของจูนได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะ search หาเรื่องขนาดกระเป๋าถือขึ้นเครื่องบินได้เลยเพราะว่าอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวไปขึ้นเครื่องก่อนนะคะ พบกันที่ฟุกุโอกะค่ะ